รีวิวไมค์ boya นะคะ เป็นไมค์ที่เป็นไมค์ไร้สายนะคะ แต่คุณภาพดีมากๆเลย ตอนนี้นะคะเรายังไม่ได้ใช้ไมค์ boya นะคะเพื่อนๆ เสียงมันก็จะดังประมาณนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันนะ ว่าหลังจากที่เราใช้ไมค์ boya แล้วนะคะ เสียงมันจะดังขึ้นไหมนะคะเพื่อนๆ มาดูไปพร้อมๆกัน ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะใช้เราจะต้องเชื่อมต่อสัญญาณกันก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นไมค์ boya ที่ใช้สำหรับเครื่อง Android นะคะ เป็น V10 นะคะเพื่อนๆ และนี่นะคะเราได้เปิดตัวไมค์ boya แล้วนะคะ ไฟขึ้นสีน้ำเงินแบบนี้ก็คือแสดงว่าเปิดไมค์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในโหมดตัดเสียงรบกวนนะคะ เพื่อนๆลองฟังดูว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะใช้โหมด ตัดเสียงรบกวนกันเลยนะคะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นโหมดตัดเสียงรบกวน ไมค์จะขึ้นไฟสีเขียวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคะลองฟังดูนะคะว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง เสียงดังฟังชัดดีไหม แล้วก็เสียงเนี่ยมันนุ่มขึ้น เสียงมันเพราะขึ้นมากกว่าตอนที่ยังไม่ได้ใช้ไมค์หรือเปล่านะคะ ตัวของเราเองนะคะ ใช้ไมค์ boya นี้นะคะ มาตั้งแต่ เรียกว่าก็หลายเดือนแล้วนะคะ ตั้งแต่ซื้อมานะก็ชอบมากๆเลย เพราะว่าไมค์ boya เนี่ยนะมันทำให้เสียงของเราเนี่ยนุ่มขึ้นเสียงเพราะขึ้นกว่าเดิมมากๆเลย เมื่อเปรียบเทียบกับตอนที่ไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ แล้วตัวไมค์ boya เนี่ยมันช่วยเพิ่มยอดขายให้กับเราได้มากเลยทีเดียว เพราะว่าจากที่เราสังเกตนะคะ ก่อนที่เราจะใช้ไมค์นะ เราเนี่ยขายของไม่ค่อยดีเลย อาจจะเป็นเพราะเรื่องเสียงด้วยก็เป็นอย่างหนึ่ง เพราะว่าเวลาคนเนี่ยที่เขามาดูคลิปของเราเนี่ยแล้วเขาเห็นคลิปของเราหรือว่าเขาได้ยินเสียงจากคลิปของเราเนี่ยมันเสียงมันเบาเสียงมันไม่ค่อยได้ยิน เขาก็จะเลื่อนปัดนิ้วหนีทิ้งไปแล้ว แต่พอเรามาใช้ไมค์ boya นะคะ ซึ่งเป็นไมค์ที่ให้เสียงที่ดังฟังชัด แล้วก็เสียงเนี่ยมันจะนุ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะคะทำให้เราเนี่ยมียอดขายเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนมากๆเพื่อนๆ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่มีไมค์นะคะ แล้วกำลังมองหาไมค์ที่ดีๆสักตัวหนึ่งนะคะ แนะนำเลยไมค์ boya นะคะเพื่อนๆ ไมค์ boya เป็นไมค์ขนาดเล็กขนาดพกพาที่ใช้ดีมากๆเพื่อนๆ ซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน ตอนแรกเราก็คิดอยู่นานเหมือนกันว่าเราจะซื้อไมค์ boya ดีไหม เพราะราคามันพันกว่าบาท แต่เราก็มาดูรีวิวดูนะคะว่า ในรีวิวที่เขาเขียนว่ายังไง ปรากฏว่าในรีวิวเนี่ยเขาเขียนรีวิวเชิงบวกเยอะมากๆเลยว่าเป็นไมค์คุณภาพดีนะคะ แล้วก็ content creator ดังๆ เขาก็ใช้ไมค์ boya กันเยอะมากๆเลย แต่ว่ากว่าเราจะตัดสินใจซื้อไมค์ boya เนี่ยก็ใช้เวลาหลายเดือนอยู่เหมือนกัน ในที่สุดเราก็ตัดสินใจซื้อไมค์ boya เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าไมค์ตัวที่เราซื้อมาก่อนหน้าไมค์ boya เนี่ยมันใช้การไม่ได้ใช้การไม่ดี คือเราซื้อไมค์มา2รอบก่อนที่จะได้ไมค์ boya ตัวนี้นะคะ เป็นไมค์ ที่มีราคาหลักร้อยนะคะ ไม่เกิน 500อ่ะราคาอยู่ที่ 300-400 ซื้อมาตัวแรกก็ คุณภาพเสียงไม่ได้เลย เสียงแบบขาดขาดหายหายเราก็เลยเปลี่ยนมาซื้อตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็นไมค์ราคาไม่เกิน 500 อีกเช่นกัน ปรากฏว่าคุณภาพเสียงก็ไม่ได้อีกเสียงไม่ดีเลย เสียงไม่ดังฟังชัดเลย แล้วก็เสียงก็ไม่เพราะขึ้นด้วยอะไรเงี้ย คือมันไม่ดีเลยไม่ได้ เราก็เลย ตัดสินใจแล้วว่าเราจะไม่ซื้อไมค์ราคาที่มันอยู่ในราวๆหลักร้อยหรือว่าไม่เกิน 500 แล้ว เราจะต้อง เปลี่ยนเป็นแบบไมค์ที่มีคุณภาพดี แล้วก็ซื้อครั้งเดียวจบ จนกระทั่งเรามาเจอไมค์ boya ตัวนี้ ไมค์ boya ตัวนี้ตอบโจทย์เราแบบดีมากๆเลย คือไม่เสียดายเงินที่ซื้อไปเลย ตัวนี้เราซื้อมาในราคา1,000 กว่าบาท แต่ต้องบอกก่อนเลยว่ามันโคตรจะคุ้มค่ามากๆเลย เพราะว่าเราใช้ คือเราซื้อครั้งเดียวแล้วจบเลย เราไม่ต้องเสียเงินซื้อแล้วซื้ออีก ปรากฏว่าเราใช้ไมค์ boya ตัวนี้ตั้งแต่ซื้อมานะคะ จนกระทั่งตอนนี้เราอัดคลิปไปได้เยอะมากๆหลายๆคลิป แล้วก็สามารถที่จะสร้างยอดขายโดยใช้ไมค์ boya ตัวนี้นะคะ ไปแล้วหลายออเดอร์เช่นกันนะคะ ดังนั้นใครที่กำลังมองหาไมค์ดีสักตัวหนึ่งนะคะ เชียร์เลยไมค์ boya ตัวนี้สุดยอดมากๆเลย อันนี้จะเป็นไมค์ boya ของ V10 นะคะ เป็นไมค์สำหรับเครื่อง Android นะคะ โทรศัพท์เครื่องนี้เราจะเป็นของ vivo นะคะ เราก็จะใช้เป็นสำหรับเครื่อง Android นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะที่ใช้พวก iPhone หรือ iOS นะคะ ก็ลองเลือกเป็น V1 กับ V2 นะคะ เพื่อนๆ ใครที่สนใจสามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ราคาดีมากๆ และถ้าเพื่อนๆนะคะ เห็นราคาที่ไม่ถึงพันนะ เพื่อนๆรีบซื้อไปเลยนะคะ เพราะเป็นราคาที่ถูกมากๆ แล้วก็คุ้มสุดๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ใครสนใจรีบกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ